ง่ายๆ แค่จับถูกมากกว่าจับผิด ความสัมพันธ์ของคุณกับลูกก็ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ การจับถูกหมายถึงการขยายด้านดี การขยายด้านสว่างของลูก พูดถึงพฤติกรรมนั้นซ้ำๆย้ำๆจนเขาเชื่อว่าเขาเป็นแบบนั้น และก็ไม่ให้ความสำคัญไม่สนใจกับพฤติกรรมด้านลบๆของเขา ในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่ เราสามารถที่จะช่วยเขาได้นะคะ ช่วยให้เขาเกิดความเชื่อว่าเขามีข้อดีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เขาเล่นโทรศัพท์บ่อยมาก เขาติดเกม เราก็อาจจะบอกกับเขาว่า ลูกแม่ไม่ใช่เด็กติดเกมนะเนี่ย เพราะแม่ดูแล้วไม่ได้เล่นแต่เกม แต่ว่าดูนู่นนี่นั่น ทำให้มีความรู้รอบตัวแล้วก็ทันสถานการณ์ และถ้าเกิดว่ามีการเขียนรายงานหรือว่าบทความอะไรเนี่ยทำได้สบายๆเลย จะเห็นว่าเราได้ชี้ชวน เราได้หว่านเมล็ดลงไปในจิตใจเขาแล้วว่าเขามีข้อดีอะไรบ้าง เขาไม่ใช่เด็กติดเกมนะ เขาเป็นเด็กที่มีความรู้รอบตัวดี ทันสถานการณ์ และถ้าเกิดว่ามีการเขียนรายงานหรือบทความอะไร เขาจะทำได้ดี แน่นอนเขาต้องรู้สึกดี เพราะว่าเรามองเห็นข้อดีของเขา มันจะทำให้บรรยากาศภายในครอบครัวดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ การพูดถึงเรื่องดีๆของลูกบ่อยๆเนี่ยมันคือการขยายด้านสว่างของลูก ให้มันได้มีโอกาสทอแสงเปล่งประกาย จนเขาจะลืมไปเลยว่าเขาเคยมีด้านมืดอะไรบ้าง ในทางกลับกัน การที่เราบ่นว่าพฤติกรรมแย่ๆของเขาบ่อยๆ มันคือการขยายด้านมืดของลูก จนบางครั้งเขาอาจจะลืมไปว่าเขาเคยมีด้านดีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นมาช่วยกันขยายด้านสว่างของลูกไปด้วยกันนะคะ ถ้าช่วยกันจับถูกมากกว่าจับผิด ชีวิตลูกเปลี่ยนชีวิตเราเองก็เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ